One, two, three, four.
ตกเตียงนะ อยากได้ทำยังไงอ้าว
เอามาก่อน
อยากได้ทำยังไง
เอามาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคาถาอ่ะอันนี้ ทำมา ถือ อ่ะพะโล้ นั่งลง ไปนั่งตรงนู้นก่อน Sit down Sit down Shake hand High five เออ เก่งมาก เก่งมาก เอาใหม่ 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 อยากได้ไหม อยากได้ไหมนี่ นั่งลง อืม Sit down เดี๋ยว อุ้ยหล่น Sit down อ่ะมานั่งนี่ลูกอ่ะ Sit down Sit down Sit down ก่อน Shake hand โอเค High five High five High five ขึ้นมา high five ดีๆ Shake hand Shake hand เฉยๆไม่ต้องงับแม่ Shake hand โอเค Shake hand Shake hand ดีๆ ลูก หยุด เออ ให้ทำหลายรอบแล้วใช่ไหมอันนี้ อันนี้โอเคได้ทำอีกรอบนึง แล้วแม่ก็จะให้หนูเลย โอเค Shake hand โอเค High five ด้วย high five ด้วย high five ด้วยลูก นี่มา high five ตรงนี้ มานี่ high five ตรงนี้ High five Shake hand โอเค High five เออ เก่งมากเลย เอาไปเลย
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย